ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ดแบบฟรีๆอีกแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดแบบฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าตามหาโค้ดมานานนะครับเนาะอยากให้พี่อัปเดตนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้อัปเดตประมาณ1สัปดาห์เต็มๆแล้วนะครับถ้าคนไหนอยากให้พี่อัปเดตนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของของใหม่ๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับก็มีแน่นอน 100% นะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมดีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับพี่ก็จะพร้อมแจกผลปีศาจถาวรให้แบบฟรีๆแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะใน2ผลปีศาจถาวรนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้ถ้ามีคนดู 1,900 ไม่ใช่นะครับก็คือ 19,000 คนดูนะครับเนาะก็รับไปเลยในส่วนของผลปีศาจฟรี1ผลแบบถาวรเลยนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือยังไม่ได้นะครับเนาะกดติดตามก็ต้องฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า ครบ 10,000 ติดตามนะครับเนาะหรือว่าครบทุกๆ 10,000 ติดตามนะครับจะมีการแจกผลปีศาจฟรีแจก Robux ฟรีแจกบัตร Garena ฟรีนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับแต่วันนี้แจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับทุกคนวันนี้นะครับก็มีทางด้านโค้ดคุณ EXP 5 ชั่วโมง
Você.
เกือบ 6 ชั่วโมงนะ
E o primeiro código que a gente vai estar utilizando é um código aí, ó, que saiu
ครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ โค้ดนะครับเนาะคูณ EXP แล้วนะครับเนาะแล้วก็จะมี ทางด้านโค้ดเงินด้วยโค้ดแล้ว
novo, tá? Ó, esse código aqui é muito novo, muito recente,
ก็โค้ด restack ด้วยนะครับเนาะก็
que é o Gifting Underline Ous, tá?
มาเริ่มโค้ดแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับโค้ดแรกก็เป็นโค้ด นี้เลยนะครับทุก คนนี่เลยนะครับเนาะก็
Então já vai utilizando,
ใช้ไปได้เลยนะครับทุกคนก็ได้มานะครับเนาะในส่วนของ
vocês vão ganhar 20 minutinhos XP Boost, beleza?
โค้ดคูณ EXP 20 นาทีนะครับเนาะก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะ
Então vamos para o próximo codiguinho, que é esse daqui, ó, já utilizei aí, ó,
ก็ใช้ไปได้เลยนะครับเนาะและ ยังไม่หมดเท่านี้นะ ครับทุกคนใครมาหมดเท่านี้นะครับเนาะก็โค้ดตัวนี้นะครับเนาะเป็นโค้ด
Big News, beleza?
Big New นะครับเนาะ
Esse código aí
อาจจะเป็นโค้ดเก่าแต่ ก็ยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้
vai estar dando um título no jogo.
อยู่ในปัจจุบันนะครับเนาะก็ประมาณนี้
Só que é o seguinte, para você equipar, você tem que ir lá no CIA 2, lá tem um NPC de títulos, tá?
เลยนะ ครับทุกคนพี่ขอ บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็ม เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะ
Ó, funcionou o código. Vamos lá para esse código aqui que é muito ruim, que é o Food10, que é um código de BL, deu 1 de BL.
ครับเนาะว่า ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะ ครับทุกคนก็คือ นี่เลยนะครับ เนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้
Tem outro de BL que é o Food10 underline V2, tá? Que é outro código que também é ruim, só dá 2 de BL.
เลยนะครับเนาะก็คือ อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทาง
E tem outro código de BL que é o Chandler, tá?
ด้านโค้ดเงินนะครับทุกคนแล้ว ก็โค้ดตัวมานะครับเนาะเป็นโค้ด
Aqui
ตัวใหม่ล่าสุดเลย
também é muito ruim, não dá nada, tá?
นะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะ ครับเนาะก็
Esse foi um código que eu dei, que os Iolis, se eu não me engano, foi o Hipinder que fez
นี่ เลยนะครับทุกคน พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะ ครับเนาะว่าเป็นโค้ดเงินเหมือนกันนะ ครับแต่ได้ศูนย์เมลีนะครับเนาะแล้วก็
pra zoar
ยังไม่ หมดเท่านี้นะครับใครว่าหมด
Se eu não me engano, um youtuber ou algo do tipo.
เท่านี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังมีอีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดนี้นะครับเนาะ
Mas beleza, ó. Sub 2 um cliquezado, beleza? Já utilize um ponto de reembolso
ก็เป็นทางด้านโค้ดลิสแต็กไป 1โค้ดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะ
de estatística.
ครับสุดจัดกันไปเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็ตามหาโค้ดลิสแต็กนะครับ
Vamos para o próximo código, já vai utilizando sub2 Game Robot underline Reset 1.
เนาะแล้วก็ โค้ดต่อมานะครับก็เป็นทางด้านโค้ดลิสแต็กเหมือนกันนะ ครับก็จัดไปเลยนะครับเนาะ
Esse código vai estar dando aí mais outro ponto de reembolso de estatísticas,
ได้มา 2 อันแล้วนะครับสำหรับโค้ดลิสแต็กนะครับทุกคนก็เป็น ประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดฟินไปเลยนะครับ
código muito bom.
เนาะเพราะว่าได้
Próximo código para vocês é esse aqui, ó, Tantai
2 อันเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นตัวนี้นะครับทุก
Gaming, tá? Já vai utilizando, vocês vão ganhar aí, ó, 20 minutos XP,
คนนี่เลยนะครับเนาะ ก็เป็นทางด้านโค้ด คุณเอกพี่นะครับเนาะได้ไปอีก
já temos 40 minutinhos e simbora que tem muito código.
20 นาทีนะ ครับเนาะก็จะเป็น ประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะครับ
Ó, próximo código, Ashiori, já vai utilizando aí esse código, vocês vão ganhar
เนาะก็ใส่ไป ได้เลยนะครับทุก คนนี่เลยนะครับโค้ดตัวนี้นะครับก็ได้อีก
mais 20 minutinhos e já temos uma hora de XP.
20 นาทีนะครับก็เป็น 58 นาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณ นี้เลยนะครับทุกคนสุด
Temos 3 de BL que a gente ganhou e temos 3 resets, 3 não, 2 resets, né?
จัดกันไปเลยนะครับ เนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะใครว่าหมดเท่านี้นะครับเพราะว่าพี่นะครับเนาะเตรียมโค้ดมาเยอะจัดๆนะครับก็อย่างที่
2 resets,
บอกนะครับว่าเกือบ
2 pontos de resetar stats.
6 ชั่วโมงนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับ
Sub 2 da Glock, que é mais um codiguinho aí pra vocês de XP Boost.
เนาะตอนนี้เราก็ได้มา 1 ชั่วโมงกับ 18 นาทีนะครับทุกคนนี่เลยนะ ครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับดูไม่ทันนะครับเนาะหรือว่าใส่เร็ว
Vamos que vamos para o próximo codiguinho. Utilizem Sub 2 no Master 1, 2 e 3, beleza?
เกินไปนะครับก็ต้องขอโทษ ขออภัยด้วยละกันนะครับสามารถหยุดคลิปหรือว่าวิดีโอไว้
Já vai utilizando que vocês vão estar ganhando mais 20 minutinhos
ได้นะครับเนาะหรือว่าแคปหน้าจอไว้ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ใส่ไปอีก1โค้ดแล้วนะครับเนาะก็
XP Boost, beleza? Então vamos nessa.
ได้มา1 ชั่วโมงกับ 38 นาทีนะครับเนาะแล้วก็
Star Weight Mine, mais um codigão de XP,
ใส่ไปรัวๆแล้วกันนะครับเนาะเกือบ2 ชั่วโมงแล้วตอนนี้นะครับ เนาะแล้วก็
2 horas de XP, rapaziada.
พี่จะใส่แบบรัวๆเลยแล้วกันนะ ครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีเยอะจริงนะครับเนาะ
Então vamos pro próximo. Ó, próximo código Sub 2 oficial Nubie, que é mais um codiguinho aí
สำหรับ เรื่องโค้ดนะครับทุกคนนี่ นะครับเนาะก็ใส่ไปอีกนะครับเนาะก็ได้ไปอีกแล้วนะครับทุกคนก็
de XP, mais 20 minutinhos.
เป็นประมาณนี้เลยนะครับ สุดจริงนะครับทุกคนสำหรับ
Vamos para o próximo código para vocês, que é o Tigrit Ace, mais outro codiguinho aí
โค้ดนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับก็ ยังมีอีกนะ ครับทุกคนนี่เลยนะครับ สำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็ใส่ไปได้เลยนะ
de XP,
ครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะก็
2 horas e 40 minutos, beleza? Vamos para o próximo então. Já vai utilizando esse Blux, que é mais um codiguinho aí
เป็น ประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็ คือสุดจริงนะครับเนาะแต่ละอันนะครับก็เรียกได้ว่า
de XP, 3 horinhas.
สุดๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็น
E rapaziada, tem muito código, acho que vai dar mais de 6 horas para mais de XP.
ประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับใครว่าหมดเท่านี้นะ ครับทุกคนก็
Vamos ver, tá?
คือยังมีอีกนะครับเนาะสำหรับเรื่อง
Ó, Star Codiel,
โค้ดนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับ
mais um codiguinho XP, 3 horas, 20 minutinhos,
สำหรับเรื่องโค้ด
XP Boost.
นะครับทุกคน
O código mais curto e pequeno do jogo, né, que é o JCWK,
ก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่า หลายคนนะครับเนาะก็คือตามหานะครับวันนี้ก็เลยแบบว่าจะจัดให้แบบหนักๆเลยแล้วกันนะครับเป็นโค้ดทั้งคลิปเลย
que dá 20 minutinhos XP Boost.
นะครับเนาะก็
Vamos para o próximo código então, que é esse aqui, ó,
เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะ รับประกันนะครับว่าแต่ละโค้ดยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่แน่นอน
Magic Boost, tá?
100% นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบ
Esse codiguinho aqui dá mais 20 minutinhos XP Boost, já temos
ว่า อยากใส่ได้อยากใช้ได้นะครับเนาะ ก็มีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ
4 horas de XP.
ว่า จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะ
Então vamos que vamos aqui para esse outro codiguinho aqui,
ครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะ ว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็คือสุดจริงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะ
que é o N underline N underline
ครับเนาะว่า
Pro, beleza?
ตอนนี้เราได้
Isso underline Pro, que é um código aí
มา เกือบ 4 ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะแล้วก็4
de XP, já temos 4 horas e 20 minutinhos XP Boost.
ชั่วโมง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับตอนนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราได้ไป 4 ชั่วโมงแล้ว นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัด
Próximo código para vocês é esse aqui, Sub2 Fer 999, que é mais um codiguinho aí para vocês,
เต็ม เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่า นี้นะครับเนาะ ใครว่าหมดเท่านี้นะ ครับทุกคนก็ยังมีอีกนะครับทุกคน นี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะ
XP Boost, 4 horas e 40 minutinhos.
ครับเนาะก็ได้มาอีกแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นแบบ
E vamos que vamos, que ainda tem muito código.
นี้เลยนะครับทุกคน
Mais um código para vocês, que é o Kit Gaming,
และยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็
ó, dá mais 20 minutinhos XP Boost, já temos 5 horinhas.
อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะ ว่ายังมีอีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้
Esse aqui é o melhor código do jogo atualmente, se eu não me engano, que é o Sub2 Game Robot Underline
เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ เนาะว่า ตอนนี้นะครับเนาะ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะในส่วนของ
XP1. Esse Código aqui, ele dá para vocês
เกือบ 5 ชั่วโมงใส่ ตัวนี้ไปเป็น 5 ชั่วโมงครึ่งแล้ว นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเราได้มา
meia hora XP, 5 horas e meia.
5 ชั่วโมง ครึ่งแล้วนะครับทุกคนก็
Ó, temos esse código aqui também, que é o Sub2 Capitã Maui.
เป็นแบบนี้ เลยนะครับเนาะ สุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยนะ
Mais um codiguinho aqui de XP,
ครับเนาะเราได้มาอีกแล้วนะครับเนาะ 5 ชั่วโมงกับ
dá mais 20 minutinhos, já temos 5 horas e 50 minutos.
46 นาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า
E para finalizar, temos esse codiguinho aqui,
อัน นี้นะครับเนาะก็เรียกได้ ว่า
que é o kit underline reset.
จะหนักจะเต็มนะครับและแถมโค้ดสุดท้ายให้นะครับสำหรับโค้ดรีสแต็กนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดทั้งมวลที่มีใน
Mais um
map นะครับในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้มันนานนะครับเนาะหรือว่าอยากได้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับหรือว่าวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะสำหรับนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะและขอฝากนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าขอฝากช่องพี่ด้วยละกันนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยละกันนะครับคนละ1ติดตามละกันนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละ1ติดตามนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับบ๊ายบาย